สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับไป ส่งเสานะครับที่เราหล่อไว้ นั่นก็คือเสา เสาเล้าครับ เสาเล้าที่เราทำตอนนั้นนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผม เสาเล้าที่มี
Okay.
บากค้างกับบากตรงชนกันครับผม
Wow.
เล้าโครงเหล็กครับ ตอนนี้รอเสนีทำการใส่ลิ้นท่อก่อนครับเราจะไปเอาเสาออกกัน
Okay.
อ่าจวดจวด ตอนนี้กำลังใส่ลิ้นท่อหกสิบครับหกสิบคูณเมตร ท่อท่อนี้ก็คือท่อ ใส่ข้ามถนนนะครับผม จวดจ้าจวดจ้า ยังไม่ได้เอาเสาออกจากต้นอยู่นี่ ไปแล้วเราตามไปเด้อ
Nope.
เสียนี่บ่ตอบเลยวะ มุ่งมั่นครับตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวครับเสียนี ใครมาชวนไปไหนไม่ไปครับผม ชวนไปเที่ยวนี่ไม่ไม่มีทางครับไม่ไปเลยเสียนี นิสัยดีครับเสียนีนี่ ไปแล้วย่องเนี่ยไปเลยอาลาดอาลาด โอเคครับไปไปเอาเสาออกกัน เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องได้ไปส่งเสาแล้วนะครับผมเสาที่ว่านี้ก็คือเสาเล้านะครับเสาเล้าที่เป็นบากขางชนตรงนะครับเสาเล้าที่บอกว่าเป็นเสาเล้าโครงเหล็กทั้งหลังนะครับผมตอนนี้ลูกค้าก็พร้อมแล้วครับผมทางร้านก็จะเอาไปส่งครับทีนี้ ลูกค้าสั่งทั้งหมดสี่ต้นครับความยาวสามเมตรหัวโพเหล็กครับผมจำนวนสี่ต้นครับ บากขางและตรงอยู่ที่ระดับหนึ่งเมตรนะครับผม
A few minutes later.
เสาลักษณะนี้สามารถทำได้หลายอย่างนะครับผม เช่นเอาไปทำเสากุฏิพระนะครับ หรือเอาไปทำเสาเถียงนา แล้วก็นี่นะครับเสาเล้าก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเสาเล้าโครงไม้นะครับ จะมีบากซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ ยังไม่ปีนี้ยังไม่เจอสักหลังครับ โครงไม้ โครงไม้ที่เป็นบากซับซ้อนนะครับ ซึ่งอย่างที่ว่านะครับผมโครงไม้มันหายากแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็ที่มีขายอยู่ก็เห็นแต่เหล็กแล้วครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่จะให้ทนใช้เหล็กกัลวาไนซ์ยิ่งดีครับ เหล็กกัลวาไนซ์เหล็กกันสนิมนะครับ แต่ถ้าสนิมขึ้นเมื่อไหร่ก็ผุเมื่อนั้นแหละครับผม สมัยโบราณนะครับผมใต้ถุนเล้าเขาก็จะยกสูงแบบนี้แหละครับผมเพื่อที่จะเอาพวกไหปลาร้าหรือพวกเครื่องมือเกี่ยวกับการเกษตรการไถนานะครับผมพวกคาดพวกไถพวกแอกพวกเนี้ยก็เอาเข้าไปใต้เล้า นะครับส่วนทุกวันนี้ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ก็ส่วนมากลูกค้าก็จะเอาไหพวกไหปลาร้าไหอะไรไปตั้งไว้ใกล้ๆเสา ซึ่งนั่นจะทำให้เสาปูนผุเร็วขึ้นผุเร็วยังไง เนื่องจากข้างในเสานะครับมันมีเหล็กซึ่งเหล็กไม่ถูกกับเกลือแน่นอนเลยครับผม แล้วก็เสาปูนครับสังเกตได้ถ้าใครเอาเกลือหรือเอาไหปลาร้านะครับไปตั้งใกล้ๆเสาไม่เกินสองปีครับเสาจะผุออกมาเลยครับเหล็กสนิมด้านในจะดันออกมาจะแตกออกมาเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ ที่เป็นข้อเสียเปรียบของเสาปูนนะครับถ้าจะเอาไปทำเล้า หลายเจ้าแล้วครับซื้อเสาไปเปลี่ยนใหม่เนื่องจากเสามันผุ ถ้าเป็นเสาไม้นี่ก็ว่าไปอย่างครับดังนั้นพยายามอย่าเอาพวกของที่มันเค็มๆนะครับไปวางไว้ใต้ถุนเล้าเช่นกระสอบเกลือหรือไหปลาร้านะครับผมดังนั้นไม่ควรนะครับผม โอเคครับก็เอาขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมยกทีละสีไปเลยครับผม ตอนนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้าแล้วครับผม โอเคครับไปดูกันครับ โอเคครับก็มาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะเอาไปลงนะครับผม ลูกค้าให้เอาไปลงข้างในนู่นครับผม หลังอีแท็กครับผม โอเคครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าบอกว่าจะลูกค้าจะสร้างบริเวณ หน้ารถนี่แหละครับผม ซึ่งทำเป็นเล้าขึ้นมา ซึ่งลูกค้าที่สั่งครับ อ่า ก็เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน แล้วก็รับซื้อผลปาล์มนะครับผม ผมก็มาขายประจำครับอยู่นี่ แต่ก่อนเขารับซื้อปาล์ม ผมก็ยังไม่มีลานอยู่ใกล้บ้านนะครับ ลานใกล้บ้านก็เป็นลานสาขาจากของ เจ้านี้แหละครับผม ที่ผมเอาปาล์มไปขาย ปาล์มอยู่หลังบ้านนะครับ ได้ทีละไม่มากหรอกครับ ประมาณซาเล้งหนึ่ง ช่วงนี้ปาล์มยิ่ง ไม่มีลูกให้ออกนะครับ แต่ราคาขึ้นเป็นห้าบาทหกบาทแล้ว ห้าบาทหกบาทต่อกิโลละ ตอนนี้อาทิตย์หน้าว่าจะตัดมาขายอยู่นะครับผม ก็คงจะได้ขายร้านใกล้บ้านนะครับผม ร้านอีกสาขาหนึ่งของที่นี่นะ เจ้าของ เจ้าของร้านแซวอยู่ครับว่าเอ้ยไม่เห็นมาขายสักที ไม่เห็นมาขายปาล์มให้สักทีครับ ก็ ก็บอกเจ้าของร้านนะครับว่าผมไปขายอีกสาขาหนึ่งนั่นแหละ เจ้าเดียวกันนั่นแหละ มันใกล้บ้านดี โอเคครับ มาดูกันครับ ตัวนี้จะเอาลงสี่เสาเลยครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมาได้นะครับผม สอบถามได้คอมเมนต์ได้นะครับผม สอบถามปัญหา สอบถามข้อสงสัย มีอะไรสักถามสักถามได้นะครับผม จะให้ผมถ่ายอะไรให้ดูก็บอกมาได้เลยครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ เพราะว่าผมคิดคนเดียวผมคิดไอเดียไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ สอบถามราคาได้ครับ สอบถามราคาได้ หรือเข้าไปที่เพจร้านนะครับ เพจร้าน ร้านศิริพงษ์เสาปูนสาขาสองครับผม ช่างอ๊อด อ่า อยู่ใต้คลิปครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ เปิดเข้าไปได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เอามาส่งวันนี้ครับ เสา เล้าครับ เล้าโครงเหล็กของเราครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ช่อง BNT Siripong ครับผม ไว้มีโอกาสหน้าครับ ทุกท่าน จะได้ชมคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม มีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ